ครับท่านกำลังรับชมรายการ pee gamer tv นะครับ วันนี้พอจะมาสอนวิธีการ วิธีการอะไร วิธีการเปลี่ยนชื่อ channel กับเอาภาพลงใน channel นะครับ อ่า แอปที่ต้องมีคือแอป Google บวกครับ Google บวก หาโหลดได้ใน Play Store นะครับ อ่า เข้าไปเลยทำไมปุ๊บ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็กดไปที่ อันนี้รูปโปรไฟล์เนี่ยโปรไฟล์นั่นน่ะเนี่ยไฟล์ส่วนที่สองก็แก้ไขรูปภาพหน้าปกเนี่ย เนี่ย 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 ตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ใส่ชื่อลงไป ผมก็ได้ อ่ะ เอาตรงนี้เว้นวรรคบันทึก อ่า ก็แค่นี้นะครับ แล้วคุณต้องอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเข้าไปที่ YouTube เลย เข้าไปที่ YouTube อืม นี่ครับ มันก็จะเว้นวรรคให้แล้ว อ่า ถ้าบางคนจะเป็นอย่างนี้ ให้คุณกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ใหม่ ก็รอก่อน เดี๋ยวมันก็จะเห็นไหม มันก็จะขึ้นละ pee gamer tv นะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย